พวกมึงว่างปะคือกูมีอะไรให้พวกมึงช่วยอ่ะ
ไม่ว่าคงเข้ามาเนาะมีอะไรก็พูดมาค่ะ
กายมีอะไรวะ
คือแบบ ช่วงนี้กูรู้สึกแปลกๆอ่ะ รู้สึกอึดอัด
ไงวะ
เหมือน เหมือนโดนจ้องตลอดเวลาเชี่ย อะไรวะ มึงเห็นปะ
เมื่อกี้คืออะไรวะ เห็น
อืม
เชี่ยอะไรต้องคนเดียวด้วยเชี่ย
คืออะไรวะ
ไอ้มึงเดี๋ยวมึงฟังกูต่อ
เฮีย
คือแล้วแบบ บางทีก็ได้กลิ่นเหม็นอะเหม็นแบบเหม็นเน่าเลยอะมึง เมื่อคืนกูก็เหม็นจนนอนไม่ได้อ่ะ ดูตากูดิ
โอ้ คำจริง
มึง เท่าที่ฟังมึงเล่าอ่ะมันก็คล้ายๆผีอยู่นะเว้ย
ผีเหรอ
โอ้ยแล้วกูทำไงดีวะ
เฮียน่ากลัวว่ะ
เนี่ยเกิดมากูยังไม่เคยเจอผีเลยนะเว้ย
มึงใจเย็นก่อนละกันมันอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้ งั้นเอางี้ ช่วงเนี้ยกูกำลังศึกษาไพ่อยู่ให้กูถามไพ่ให้ไหม
เออลองดูก็ได้
เราว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
ไม่ใช่อะไรวะ
กาย ลองไปเปิดไฟดิ คือ แล้วแบบเปิดไฟปั๊บก็ลองมาดูด้านหลังอะ มันเหมือนมีอะไรเลยอะ
อะไร
แกล้งกูปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งจริงๆเร็วๆกาย
เออเออก็ได้ โหอะไรวะเนี่ยดวินมึงแอบเอาไว้ห้องกูเหรอ อ๋อโคตรเหม็นเลย เนี่ยกูอยู่กับไอ้กองนี้มา
มึง
นานขนาดไหนแล้ววะ
ห้องมึงอ่ะมึงทำตัวเองทั้งนั้นแหละเฮ้ยมึงอยู่ไปได้ไงวะ
เออนั่นดิ ก็แบบ กายชอบทิ้งของเรี่ยราดเนี่ยขยะก็ไม่ทิ้งให้เป็นที่เนี่ย มันก็เลยทำให้มีกลิ่นเหม็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมหันไปดูบ้างกายขยะเนี่ยจะสูงมากกว่าหัวแล้วเนี่ย
แต่ว่ากูดี
โอ้จริง
ก็แบบช่วงนี้กูไม่ค่อยว่างอ่ะ งานก็เยอะหนังสือก็ต้องอ่านนะมึง
กาย เราก็งานเยอะเหมือนกันเลิกอ้างได้แล้ว
ขอเลิกอ้างค่ะ
เออเรายังทำได้เลย หรือเอางี้ไหมเดี๋ยวเราไปสอนไหมสอนการแยกขยะกายจะได้แยกขยะไงดีไหม
ดีดี
ดาวว่าดีไหม
มันจะหายเหม็นใช่ปะ
ดี
เออเออมันก็ต้องหายเพราะว่าแบบเราได้ทิ้งขยะแยกให้เป็นแบบสัดเป็นส่วนแล้วไง
อืมมึงเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุค่ะแต่เนาะพอมึงพวกมึงแก้ปัญหาที่ต้นเหตุกันกูก็คือไม่มีประโยชน์แล้วเนาะงั้นกูกดออกได้แล้วนะคะ
จริง
โอเค
ดาวคิดถึงนะ
เออเดี๋ยวไว้ค่อยมาเมากันไปและไปและมีเรื่องทำอีก
เจอกัน
ได้เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไลน์บอก
เยอะ เอออัปเดตด้วยไปค่ะแยกขยะกันแบบให้สนุกนะจ๊ะ
ได้เลย
บ๊ายบายมึง
จ้า บ๊ายบายดาว
เราจะบอกวิธีง่ายๆที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะ เริ่มจากเศษอาหารจากข้าวที่นายกินอยู่ทุกวันเนี่ย นายต้องเทเศษอาหารใส่ถุง แยกไว้และนำไปทิ้งในถังขยะสีเขียว ย้ำว่าสีเขียวนะ เพราะสามารถไปทำปุ๋ยหรือน้ำหมักชีวภาพได้ แล้วก็พวกขวดน้ำกับกล่องพลาสติกที่นายวางกองไว้อยู่ตรงนั้นน่ะ หลังจากที่นายล้างให้สะอาดตากให้แห้งแล้วเนี่ย นายก็แยกใส่อีกถุงหนึ่ง ส่วนพวกกระดาษก็แยกไว้ใส่อีกถุง แล้วเอาไปทิ้งในถังขยะสีเหลือง เพราะถังขยะสีเหลืองเนี่ย มันสามารถนำไปรีไซเคิลแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ต่อไปก็พวกขยะที่รีไซเคิลไม่ได้ เช่นพวกทิชชู่ ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นายก็แยกไว้เหมือนเดิมเลยนะ แต่ต้องไปใส่ในถังสีฟ้า เพราะมันคือขยะทั่วไปที่ไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล มาถึงประเภทสุดท้ายแล้ว พวกขยะอันตรายที่ต้องนำไปทำลายทิ้งอย่างถูกวิธี เช่น หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว ยาที่หมดอายุ ขวดน้ำยาทำความสะอาด แยกใส่ถุง แล้วก็นำไปทิ้งลงในถังสีแดง
ถ้านายกดดูคลิปนี้เนี่ยแสดงว่านายได้แยกขยะทุกประเภทตามที่เราแนะนำไปแล้วและนายคงได้เห็นแล้วนะว่าข้อดีของการแยกขยะเนี่ยนอกจากจะส่งผลดีต่อนายแล้วเนี่ยยังส่งผลดีต่อคนรอบข้างและสภาพสังคมด้วยอย่างแรกเลยเนี่ยมันช่วยลดปริมาณขยะในประเทศของเราอย่างที่สองมันช่วยลดงบประมาณของรัฐบาลในการที่แบบจะใช้จ่ายในการแยกขยะแล้วก็การทำลายขยะทิ้งอย่างที่สามมันยังช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติและอย่างสุดท้ายเนี่ย และสำคัญมากเลยนะก็คือมันช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เป็นไง มีแต่ได้ก็ได้เชื่อกันยังหึ เชื่อแล้วยัง